รดน้ำทุเรียนยังไงใช้เวลากี่นาที ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับพอดีมีคำถามเข้ามานะครับจากทางบ้านนะครับว่า รดน้ำนะครับแบบไหนนะครับกี่เว้นกี่วันนะครับแล้วก็ใช้เวลากี่นาทีนะครับ สำหรับในแปลงผมนะครับผมบอกเลยนะครับผมรดน้ำวันเว้นวันนะครับแล้วก็ หนึ่งครั้งนะครับผมจะลดอยู่ประมาณสิบห้านาทีต่อครั้งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมบอกเลยนะครับว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละแปลงเนี่ยเราไม่สามารถลอกเลียนกันได้นะครับวิธีการที่ดีที่สุดผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมทำคลิปไปแล้วนะก็คือท่านต้องตรวจ วัดความชื้นดินในแปลงของท่านนะครับด้วยการขุดดินดูนะครับก็ดูที่ ง่ายๆนะครับก็คือสองระดับนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ไปดูความชื้นผิวดินของท่านนะครับ ด้วยการเอาดินมากำดูนะครับว่าดินมันชื้นไหมนะครับดินมันแฉะเกินไปไหมหรือดินมันแห้งเกินไปไหมนะครับแล้วก็ขุด ดูนะครับลึกสักประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ ว่าดินของท่านเนี่ยมันแฉะไหมนะครับ ก็ให้ดูขุดดินดูนะครับจะชัวร์ที่สุดนะครับทีนี้นะครับ การรดน้ำต้นทุเรียนนะครับเริ่มต้นเราจะลดยังไงดีนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ท่านควรที่จะลดน้ำนะครับยี่สิบลิตรต่อครั้งนะครับแต่เรื่องวันเว้นวันเนี่ยเว้นกี่วันเนี่ยท่านก็ต้องไปขุดดินดูนะครับแต่ผมแนะนำนะครับประมาณยี่สิบลิตรต่อครั้งนะครับทีนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ หัวสปริงเกอร์ของท่านนะครับ กับปั๊มน้ำของท่านนะครับว่าสเปคของมันนะครับจ่ายน้ำได้นาทีละกี่ลิตรนะครับยกตัวอย่างนะครับผมใช้เป็นหัวสปริงเกอร์แบบนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ผมใช้เป็นหัวเก้าสิบองศาแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับอัตราการจ่ายน้ำนะครับมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นหารหกสิบแล้วนะครับตัวนี้มันจะจ่ายน้ำอยู่ที่สองลิตรต่อนาทีนะครับสองลิตรต่อนาทีนะถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับท่านก็คำนวณเอานะครับหัวหนึ่งสองลิตรนะครับท่านใช้สองหัวนะครับก็คำนวณดูนะครับว่ามันกี่ลิตรนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นหัวนี้นะครับสองหัวนะครับท่านก็ลดแค่ประมาณ ห้านาทีนะครับ มันก็จะได้ประมาณยี่สิบลิตรนะครับสองหัวนะ ห้านาทีนะครับก็ได้ยี่สิบลิตรนะครับตัวผมบอกก่อนเลยนะครับหัวสปริงเกอร์เนี่ยผมเปลี่ยนมาสามชุดนะครับกว่าจะได้ชุดนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับผมใช้น้ำประปาในการลดน้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาหัวสปริงเกอร์ที่มันค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำนะครับเพื่อลดการสูญเสียของเรานะครับการสิ้นเปลืองของเรานะตอนแรกเลยนะครับผมก็ใช้เป็นหัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับที่จ่ายน้ำอยู่ที่สามร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนั้นนะครับผมจากการทดลองของผมนะมันเปลืองน้ำนะครับ มันเปลืองน้ำนะครับ เนื่องจากว่าหัวร้อยแปดสิบนะครับ มันจะฉีดน้ำนู่นนะครับ ออกไปออกไปนอกโคกของเราอย่างนู้นนะครับ แล้วน้ำมันก็จะไหลลงไปนู่นเยอะนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ มันเปลืองน้ำด้วยนะครับ มันเปลืองน้ำประปาผมนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นหัวที่สองก็จะเป็นหัวร้อยแปดสิบองศานะครับ แต่นะครับจ่ายน้ำอยู่ที่ร้อยยี่สิบลิตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่มันเป็นหัวร้อยแปดสิบนะครับพอหัวร้อยแปดสิบเนี่ยไอ้ตรงกลางๆนะครับ ตรงกลางๆเนี่ยน้ำมันออกน้อยนะครับ น้ำมันจะออกเยอะ แค่สองข้างนี้นะครับ ก็คือซ้ายกับขวาเนี่ยน้ำมันจะออกเยอะนะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยมันจะได้น้ำน้อยนะ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ไม่ตอบโจทย์อีกนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นหัวเก้าสิบองศาแบบนี้นะครับ จ่ายน้ำร้อยยี่สิบลิตรต่อชั่วโมงนะครับ นาทีละสองลิตรนะครับ ซึ่งหัวนี้นะผมบอกเลยนะครับ ผมซื้อมาจาก Global House นะครับ ซึ่งมันก็ไม่แพงนะครับ มันเป็นหัวเกลียวอยู่แล้วนะครับสี่หมุนนะครับสี่หุนนะ เราสามารถหมุนเข้ากับตัววาล์วตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมจะใส่วาล์วไว้ทุกตัวนะครับ เนื่องจากว่า หัวตัวนี้มันจ่ายน้ำสองลิตรนะครับ ต่อนาทีก็จริงนะครับ แต่ว่าแรงดันมันต้องใช้เยอะนะครับ ถ้าเราเปิดสุดนะครับ น้ำมันก็จะพุ่งได้ใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่วาล์วไว้นะครับ เพื่อปรับนะครับให้ให้มันพุ่งได้ไกลๆนะครับ อันนี้นะครับผมจะใส่ไว้ทุกตัวเลยนะ แล้วเมื่อต้นโตขึ้นนะครับ เราก็ค่อยๆเปิดวาล์วเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำนั่นเองนะครับ ก็คือโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ของผมนะ ผมมีถังเก็บน้ำนะครับ ผมใช้น้ำประปาสูบใส่ถังนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป๊ะนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ต้นของผมโตแล้วนะครับ ผมก็ใช้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ลิตรนะครับ ต่อต้นนะครับ ห้าสิบ ต้นนะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ก็ สองพัน ลิตรนะครับ เราก็ดูปริมาณน้ำในถังของเราได้เลยนะ มันมันค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าโตขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ทุเรียนผมอายุ สี่ห้า ปีอย่างนี้นะครับ ผมก็ใช้ หนึ่งร้อย ลิตรต่อต้นอย่างเงี้ยนะมันก็ใช้ ห้าสิบ ต้น มันก็ใช้ ห้าพัน ลิตรนะครับ ผมใช้ถัง สามพัน ลิตร สองถังก็เผื่อเผื่อเกินไปนะครับ ก็เป็น หกพัน ลิตรนะครับ ก็ มันจะง่ายนะครับ มันไม่เหมือนกับท่านดูดน้ำขึ้นจากบ่อโดยตรงนะครับ อันนั้นเนี่ยเราต้อง เอาถุงมาคลุมนะครับ เพื่อวัดนะครับปริมาณน้ำหรือว่าต่อสายยางก่อนนะครับ เพื่อวัดนะครับว่าในหนึ่งนาทีนะครับ หรือในสิบนาทีห้านาทีเนี่ยมันจ่ายน้ำออกกี่ลิตรนะครับ ความต้องการของต้นทุเรียนเนี่ยเราต้องการกี่ลิตรนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ในการเลือกหัวสปริงเกอร์นะครับ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมจะแนะนำนะครับว่าให้รดน้ำเนี่ยห่างจากปลายทรงพุ่มเห็นไหมครับ อันนี้คือทรงพุ่มตกของผมนะครับ ตรงนี้นะ แต่ดูที่ฟางข้าวนะครับ ของผมเปียกถึงนี่นะครับ ผมจะลดน้ำนะครับ เกินออกมาเลยนะครับ เกินออกมาเลยนะครับ เพื่อปรับครับให้หน้าดินของเราเนี่ยมันชื้นอยู่ตลอดนะครับ รากทุเรียนของเรามันก็จะขยายออกมาได้ดีนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำนะคือลดให้มันวงกว้างเข้าไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ ต้นขนาดนี้นะครับ ความสูงต้นนะครับ ต้นนี้ก็สูงอยู่ที่ประมาณ น่าจะสักประมาณสองเมตรห้านะครับสองเมตรห้าถึงสามเมตรนะครับ นี่นะครับ ผมก็ลดน้ำอยู่ที่ ครั้งละสี่สิบลิตรนะครับ ใช้เวลาก็ประมาณสิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีนะ น้ำในถังผมก็หมดไปอยู่ที่ประมาณสักเกือบ สามพัน ลิตรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับมันมันมันจะง่ายนะครับ มันจะควบคุมได้ง่าย เราก็จะประหยัดนะครับ เนื่องจากว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยมันก็ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ มันไม่ไหลไหลลงออกนอกโคกนะครับ ดินของเรามันก็ชื้นได้ทั่วนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการนะครับ อุปกรณ์นะครับของเรามันต่างกันนะครับ พี่ก็ต้องไปดูนะครับว่าหัวของพี่นะครับ มันจ่ายน้ำกี่ลิตรนะครับ แล้วพี่ก็มาคำนวณเอานะครับ นี่นะครับ มันเป็นข้อดีของการมีวาล์วนะครับ ถ้าเป็นต้นเล็กเนี่ยเราก็หรี่วาล์วให้มันน้อยลงนะครับ รัศมีมันก็คลุมแค่นั้นนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ ก็แนะนำนะ ถ้าท่านจะใช้นะครับ จะใช้แบบนี้ก็ใส่วาล์วไว้ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เราควบคุมน้ำได้ดีนะครับ ประหยัดนะครับ เพราะของผมเองนะครับ ผมใช้น้ำประปานะ ผมก็ต้องประหยัดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไอหัวสปริงเกอร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับทำให้เราประหยัดน้ำนะครับ ประหยัดเงินเข้าไปด้วยนะ อันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่ก็ต้องไปดูนะครับ ว่าดินของพี่ลักษณะแบบไหนนะครับ ความชื้นมันพอดีพอเหมาะไหมนะครับ แล้วค่อยไปปรับเอานะครับ ว่าพี่จะต้องลดวันหนึ่งกี่นาทีนะครับ ปรับกี่นาทีนะครับ เพื่อความพอดีนะครับ แล้วก็ไอการเว้นวันเนี่ยก็ต้องไปขุดดินดูอีกเช่นกันนะครับ ไปขุดดูว่ามันแฉะเกินไปไหมถ้ามันแฉะแล้วก็หาให้มันนานขึ้นนะครับ ถ้ามันแห้งนะครับ แห้งเร็วนะครับ อย่างเช่นดินทรายเนี่ยที่พี่เขาถามมาเนี่ย ผมบอกเลยนะครับ พี่อาจจะต้องลดทุกวันเลยนะลดน้อยๆทุกวันนะครับ อาจจะต้นหนึ่งนะครับถ้าปลูกใหม่นะครับ ก็อาจจะประมาณสักสิบลิตรนะครับ แต่ว่าลดทุกวันนะครับ แต่ถ้าพี่อยากจะลดยี่สิบลิตรนะครับก็ให้พี่เว้นไปก็ได้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวดินพี่มันก็จะแฉะเกินนะครับ มันก็จะไม่เป็นผลดีนะครับ ดินแฉะก็มีปัญหานะครับ ทุเรียนนะครับ ดินแห้งก็มีปัญหานะครับ ทุเรียนนะครับ มีปัญหาได้หมดนะครับ คือเขาขาดน้ำไม่ได้นะครับ เป็นเพราะสาเหตุนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าแห้งก็ไม่ได้นะครับ แฉะก็ไม่ได้นะครับ รากเสียนะครับ พอรากเสียเดี๋ยว ใบก็เหลืองใบก็ร่วงนะครับ ตามใบก็มีปัญหาตามมานะครับ พอใบมันมีปัญหานะครับ ต้นมันก็จะโตช้านั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำในเรื่องของการรดน้ำนะครับ ลอกเลียนกันไม่ได้นะครับ ลอกเลียนกันไม่ได้นะ นี่ใบของผมก็ไม่มีอาการเค็มปุ๋ยเห็นไหมครับ ไม่มีอาการเค็มปุ๋ยปลายใบไม่ไหม้นะครับ ใบมันก็อาจจะมีหงิกๆงอๆขาดสังกะสีไปบ้างนะครับ นี่เห็นไหมนี่ใบนี้ ใบนี้บิดเบี้ยวนะครับ แต่ว่าดูสีใบนะครับ ไม่มีอาการขาดธาตุอื่นร่วมด้วยนะ นี่นะครับ แล้วก็ การรดน้ำวงกว้างๆนะครับ ก็จะทำให้กิ่งของเราเนี่ยยาวนะครับ เห็นไหม กิ่งของผมนะครับ ยาวนะครับ เพราะว่าระบบรากมันสามารถขยายได้ดีนะครับ เขาเมื่อเมื่อเขามีการขยายรากเนี่ยความชื้นเขาพอดีนะครับ เราลดน้ำวงกว้างออกไปนะครับเขาก็ขยายรากเขาขยายได้ดีกิ่งของเรามันก็จะยาวนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรดน้ำทุเรียนนะครับสำหรับที่พี่เขาสอบถามมานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ